ไม่มีเครื่องเล่น ไม่มีเสียงหัวเราะของเด็กๆ หนึ่งพลังของคุณช่วยสร้างสิ่งดีๆ ให้เกิดขึ้นได้ Sharing a Life 11 ตุลาคมนี้ วันที่เราจะทำความดีร่วมกัน เพื่อตอบแทนประเทศไทยอย่างยิ่งใหญ่ 7 จุดทั่วกรุงเทพ และในอีก 14 จุดทั่วประเทศ
สวัสดีครับ เพื่อนๆผู้บริหาร ตัวแทน ทุกๆท่านในจังหวัดนครราชสีมา นับว่าเป็นโอกาสที่ดีอย่างยิ่งนะครับ ที่บริษัท AIA ของเรา ได้ดำเนินธุรกิจประกันชีวิตในเมืองไทยมากว่า 77 ปี ซึ่งได้รับความเชื่อถือจากประชาชนคนไทยตลอดมา และในวันที่ 11 ตุลาคม บริษัทได้จัดกิจกรรม Sharing a Life ให้กับสังคม ผมจึงอยากจะขอเชิญชวนพวกเราทุกๆคน ทั้งผู้บริหารหน่วยทั้งตัวแทน มาร่วมทำกิจกรรมในวันนั้นโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ขอบคุณมากครับ
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ www.facebook.com/thailandaia.